ที่นี่ก็มาถึงคำว่ากามาสวะกามสวะเรียกตรงกัน uh, ต aw ั้งภาษาไทยเราหลืภาษาบาลีมีคำที่เนื่องกันอยู่ด้วยอีกสองคำคือภาวาสวะอวิชาอวิชชาสวะอาสวะมีสามกามาสวะภาวาสวะอวิชชาสวะ ตัวหนังสือแปลว่าของหมักดองอยืมคำชาวบ้านที่เรียกของหมักดองนี่เอาไปใช้ในทางภาษาธรรมะชั้นละเอียดลึกซึ่งเรียกชื่อของกิเลสประเภทสะสมหมักดองก็เรียกว่ากามาสวะอย่างหนึ่งภาวะสวะอย่างหนึ่งอวิชชาสวะอย่างหนึ่ง <c oughs> มีความหมายเท่าเๆกับคําว่าอนุสัยก็เป็นเครื่องหมักดองในตันานด้วยกัน <c oughs> ถ้าพูดอย่างธรรมดาสามันหมายถึงความเคยชินที่มันซ้ำซ้ำซากซากซ้ำซ้ำซากซากเป็นความเคยชินชนดิดไวยิ่งกว่าสายฟ้าแลบมันก็ออกมาแล้วเพราะมันชินมากเกินไปแต่ในที่นี้หมายถึงความเคยชินที่เป็นไปนในทางก้าม คือคลายในสิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งกามอยู่ได้ง่ายที่สุดแม,ไม้ไม่มีอารมณ์อยู่เฉพาะหน้าจิตก็แวบไปได้นีความเคยชินทีนี้เมื่อมีอารมณ์เช่นนั้นมาอยู่เฉพาะหน้ามันก็ยิ่งกว่าที่จะแวบออกมาได้อีกเพราะมันมีความเคยชินกามาสะวะเนี่ยเป็นสิ่งที่มีปัญหามากอย่างนี้ทำความยากลำบากให้แก่ผู้ปฏิบัติธรรมเป็นที่สุด <c oughs> ความเคยชินที่จะเกิดความรู้สึกเป็นกามแล้วก็แล่นไปในวัตถุที่เป็นกามเรียกว่ากามาสะวะเป็นอาสะวะอย่างหนึ่งในบรรดาอาสะวะสามในที่นี้เรียกว่ากามาสะวะรุนแรงในทางที่ว่าเนี้ยแน่นยิ่งกว่ากามฉันทะหรือกามราคะตามธรรมดา <c oughs> การมาสว่านั่นนะฟังรกฟังรากอย่างเนี้ยวแน่นคือมันเป็นความเคยชินที่สะสมมานมนานในกามาฉันทะกามารา่านี่มันวูบวาบเฉพาะกรณีนั่นอ <c oughs> าสว่าทั้งสามนี่ละได้เดิมนาจของอรหัตตะมักพร้อมกันในคราวเดียวกันได้ถ้ามีการบรรลุมรคลขั้นพระอรหัต ตมรมและละกาอาสะวะทั้งสามพร้อมกันไปในขาวเดียวกันได้ไม่อยู่ในวิสัยที่จะค่อยๆบรรเทามันอยู่ในวิสัยที่มันต้องละได้พยะัรรมกอย่างสูงสุดแล้วขาดพร้อมกันไปในข่าวเดียวกันนี่คือคือค่าของสิ่งที่เรียกว่าอาสะวะ